อัปเดต iOS แล้วเครื่องรวน เครื่องช้า แบตลดไว แก้ไขตามนี้ได้เลย
อันดับแรกให้เข้าไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นกดเลือกทั่วไป เลื่อนลงมาล่างสุดเลือกที่ถ่ายโอนหรือ Reset iPhone กดเลือก Reset และกดเลือกที่ Reset การตั้งค่าทั้งหมด หลังจากนั้นใครที่มีรหัสหน้าจอเนี่ยใส่รหัสหน้าจอตัวเองได้เลย กดเลือก Reset การตั้งค่าทั้งหมด และกดเลือก Reset การตั้งค่าทั้งหมดอีกรอบนึง หลังจากนั้น iPhone ของเราหน้าจอก็จะดับลงไปแบบนี้ รอโหลดเสร็จสักพักหนึ่ง iPhone ก็จะกลับมาหน้าจอปกติ แค่นี้ก็ถือว่ารีเซ็ตการตั้งค่า iPhone ทั้งหมดแล้ว การรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดข้อมูลไม่หายนะทุกคน แต่พวกการตั้งค่าที่เคยตั้งไว้เนี่ยจะต้องได้ตั้งใหม่นะ
ใครที่อัปเดต iOS ยี่สิบหก Beta แล้วเกิดบั๊ก ถ้ารีเซ็ตแล้วไม่หายก็ต้อง downgrade แต่ถ้าไม่ได้ backup ข้อมูลไว้แล้ว downgrade ลงมาเนี่ยก็จะไม่ได้ข้อมูลเดิม ถ้าใครที่จะอัปเดตเนี่ยแนะนำให้ backup ข้อมูลไว้ก่อน เพราะเวลา downgrade ลงมาแล้วข้อมูลก็จะยังอยู่ครบ ใครที่อัปเดตกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ถ้าคุณใช้ iPhone กดติดตามเราไว้นะคะ